สวัสดีจ้า วันนี้เช้าที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เดี๋ยวจะขึ้นให้นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวกำลังจะไป Cesky Krumlov ก็คือรอรถที่เราเช่าให้เขามารับก็คือของ CK Shuttle เนาะ ก็เดี๋ยวเขาจะมาตอน 9:10 เดี๋ยวไปเจอกันเชสกี้จ้า ไป Cesky Krumlov กันทุกคน ตอนนี้มาถึงห้องที่ Cesky Krumlov แล้วห้องใหญ่มากเลย โห นี่อยู่ กันสองคนมีเตียงเสริมตรงนี้ด้วย ไหวไหมคะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะกระเป๋าไว้แล้วก็จะออกไปข้างนอกกันโบกมือหน่อย บายบาย
อ่ะ
ตอนนี้อยู่ในเมือง Cesky Krumlov แล้วนะทุกคนก็แลกเงินไปแล้วประมาณ 30 ยูโรได้ประมาณ 700 ใช่ไหม 711 สักอย่างหนึ่ง ไปเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้วก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวในเมืองแล้วก็รวมทั้งภาษาเชสกี้ด้วยจ้ะ ตามกันมาเลย มาแล้วนะจ๊ะอาหารของเราใหญ่ไปมากเลยจะกินหมดไหมเนี่ย จะกดไหมคะ โอเค ตอนนี้มาอยู่ที่นัมโซโนสติอะไรสักอย่าง square เนาะไปขึ้นไปดูกัน ไม่เคยอ่านชื่อถูกเลย ตอนนี้มาถึงปราสาทเชสกี้คุมลอฟโอ้ยพูดผิดอีกแล้วนี่อยู่ข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันจ้ะไป
อ๋อเหรอ
ทุกคนเข้ามาแล้วนะมาซื้อตั๋วแล้ว ทางเข้าจะลึกลับนิดหน่อยเดี๋ยวขากลับเราถ่ายให้ดูก็คนละ180เพราะว่า2คน360เนาะไปเข้าไปข้างในกัน
ตั้งแต่ตรงนี้ไปจะเป็นวิดีโอที่มาจากเราซื้อตั๋วเข้ามาชมเนาะ180 แล้วก็ 240 ในส่วน 180 จะไม่มีทัวร์ไกด์นะทุกคนก็ให้ทุกคนเดินได้อิสระเลย แล้วก็ในส่วน 240 เนี่ยจะมีทัวร์ไกด์ให้ซึ่งข้างในไม่สามารถถ่ายรูปได้ยกเว้นบางช็อตที่มันเป็นหน้าต่างแล้วก็เขาให้ถ่ายเนาะ ก็ตรงนี้จะรวมถึงจุดชมวิวที่สวยมากๆในเชสกี้ คลุมลอฟด้วยไปดูกันจ้ะ
ทุกคนเมื่อกี้เนาะเราก็ได้เข้าไปที่ ทัวร์ในปราสาทละทั้งแบบแรกที่ราคา 180 ก็คือเป็น tower รวมกับ museum เนาะ
ใช่ Travel Museum
ใช่ แล้วก็อันที่2จะเป็น 240 ซึ่งเป็นข้างในปราสาทเลย
Castle
คือเราอะชอบอัน 240 มาก เพราะว่ามีทัวร์ไกด์ด้วย แล้วก็เขาอธิบายให้เราฟังข้างในก็คือสวยมาก
ใช่
ถ้าสำหรับเราสองคนเราคิดว่า แบบ
ใช่
240 คุ้มกว่าเนาะ
ใช่
ใช่ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะชี้เป้าเนาะว่าถ้าสมมติว่ามาอยากมาถ่ายรูปที่เขาเรียกว่าอะไรนะ รูปที่เป็นมุมมหาชนของใน Cesky Krumlov มายังไงเนาะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูจ้ะ เนี่ยนะ ก็ให้ทุกคนเดินมาจากตรงนี้ ทุกคนจะเห็นเป็นช่องๆอย่างนี้ บางคนเขาก็จะมีถ่ายไปในช่องมันจะเห็นมุมอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งมุมที่แนะนำนะจ๊ะ ส่วนถ้าใครอยากเห็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เต็มๆใช่ปะให้ทุกคนเดินเข้าไปข้างในประตูตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปให้ทุกคนดูนั่นแหละ ก็ทุกคนก็จะเห็นมุมมหาชนเลยจ้า อ่ะทุกคนเรื่องสำหรับการแลกเงินเนาะ เราแลกมา 30 ยูโรมันได้ประมาณ 700 ค่าข้าวมื้อหนึ่งประมาณ 160 ถึง 200 แล้วแต่ที่นะจ๊ะ ก็ให้ทุกคนลองแลกดูที่นี่ที่แรกในเมืองมันจะมี 2 ที่อ่ะ มันจะมีตรง N59 อะไรไม่รู้นะที่เราใกล้ๆที่พักเราอันแรกแล้วก็อีกอันนึงมันจะเป็นเหมือนเป็นบูธเล็กๆอะเนาะ
อืม
อีกบูธหนึ่งรู้สึกว่าบูธเล็กๆอันสีน้ำเงิน ได้เรทที่ดีกว่า
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
ก็นั่นแหละก็ลองแลกกันดู เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปเดินในเมืองอีกรอบนึง แล้วก็วันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้จ้ะ สำหรับที่ซื้อตั๋วนะทุกคนมันจะออกแนวแบบลึกลับนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวเรา flip กล้องให้ดู อันนี้คือทางที่ทุกคนเข้ามาใช่ปะไอที่ซื้อตั๋วคืออันเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ยไอทางขึ้นตึกนี้นั่นแหละแล้วตามป้ายมันไปก็จะมีที่ซื้อ
ทางขึ้นตึกนี้ แล้วลองอ่านป้ายดูมันจะเขียนว่า Official Ticket
ใช่แล้ว แล้วก็เนี่ยไอตั๋วที่เราบอกว่า 180 ก็คือมันจะเป็น museum ข้างในนี้กับขึ้นไปบน tower ตรงนี้นะ แล้วก็ 240 ก็คือที่เราเดินมาเมื่อกี้ก็คือ นี่เข้าไปดู ปราสาทข้างในทางนี้จ้ะประมาณนี้
ตรงหน้าปราสาททุกคนก็จะมีน้องหมีรอทักทายเราแบบนี้ด้วยนะ ก็มาเยี่ยมน้องๆกันได้นะจ๊ะ ถ้าใครพักที่ Cesky Krumlov นะ ก็เราแนะนำให้ลองมาเดินรอบๆปราสาทนะ ก็จะได้มุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย แล้วก็นักท่องเที่ยวกลับหมดแล้วด้วย สวยงามมากเลย
สำหรับ Cesky Krumlov 1วันก็จะประมาณนี้นะทุกคน รู้สึกว่าที่เนี่ยการมาค้างอ่ะคือดีมาก เพราะว่า เหมือนมาตอนที่ตอนเนี้ยคือไม่มีนักท่องเที่ยวเหลืออยู่แล้ว <laughs> คือทั้งเมืองนี้คือเหมือนมีแต่เราใช่ไหม
ใช่
เนาะ
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอยังไงมันก็สวยอ่ะ
ไม่คละเขินเท่าใดโอเค
อ่า
ก็สำหรับวันนี้เท่านี้นะทุกคน พรุ่งนี้จะไปปาร์คแล้วก็ฝากติดตามด้วยจ้ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ที่ช่อง Travel with Kan ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย